นี่พี่มี xmax ตัว
Okay, let's go.
สองพันยี่สิบห้า รถใหม่นะ ตัวสีเทาแลมโบแต่งทรงซิ่ง ชุดเริ่มต้นสีเขียวนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะที่พี่แต่งให้ ก็คือตัวนี้ให้ล้อสีเขียวไฮเนเก้นนะ มีโหลดโช้คหน้า สองนิ้วนะ ชิวสั้น แล้วก็มีขาจับเป็นสีเขียวนะ ด้านหลังนี่ก็ท่อผ่าหมกคอเลตนะ ของอ้วนออเงินนะ ก็ได้ฝาครอบท่อลายป๊อนะ ส่วนเสียงรถเดี๋ยวเรามาฟังกัน โช้คก็ให้เป็นโช้ค โอ เค ดี นะ สปริงดำแกนเขียวนะ เป็นตัว สามร้อยสามสิบ มิล สามารถปรับสปริงได้ โปรโมชั่นเซตนี้ก็คือเป็นเซตสับนะ เซตสับที่ให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนลดก็คือ หนึ่งหมื่น น้องก็ชำระ ห้าพัน บาท รับรถได้ถ้าเอกสารน้องเข้าเงื่อนไข ราคารถก็คือเป็นราคาเว็บไซต์เลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ใครสนใจก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือแอดบ้านเขียวได้ที่ แอด เค สาม YAMAHA หรือ แอด เฮง underscore แปดแปด แล้วเจอกันนะ